กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับผม อยู่ผม MP Six Six 7 นะครับ วันนี้เราจะมาตั้งค่าความปลอดภัยของ Facebook นะครับ เช็คดูว่าเบื้องต้นมันปลอดภัยไหม ก็ตามนี้เลยครับ ที่สำคัญอย่าลืมอัปเดต Facebook ให้เป็นปัจจุบันนะครับผม โอเคทำตามขั้นตอนนี้เลยครับผม เลือกสามขีดมุมบนขวา เลื่อนลงมา เลือกที่การตั้งค่า แล้วก็เลือกที่รหัสการรักษาความปลอดภัย แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเลือกที่ดูทั้งหมด โอเค เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Oppo เอ สาม เอส นะครับ แต่ว่าไอ้ด้านล่างที่ Android นี่รู้สึกว่าผมไม่คุ้นเคยเลย รู้สึกว่ามันจะไม่ปลอดภัยนะครับ ผมจะต้องเอามันออกจากระบบ เลือกที่สามขีดเพื่อที่จะเอามันออกจากระบบ โอเค ตอนนี้ก็เหลือเป็น Oppo เอ สาม เอส ที่ผมใช้ปัจจุบันนะครับ นี่คือการเช็คความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับผม ปลอดภัยละ อย่างไรก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ